อีกคนหนึ่งฮะอันนี้ก็มีข้อเสนอเหมือนกันไปที่วุฒิสภาครับวุฒิสภาถูกพูดถึงมากที่สุดเลยนะครับและก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่โจทย์หนึ่งเลยนะครับที่ถูกกดดันเรียกร้องว่าจะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นด้วยวันนี้มีการประชุมวุฒิสภาที่สภานะครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามีสวหลายท่านนะครับหยิบยกเอาประเด็นการชุมนุมของนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย มาพูดคุยด้วยความเป็นห่วง บางคนถึงขนาดที่ว่าระวังมันจะเกิด6 ตุลาภาค 2ระวังมันจะเกิด6 ตุลาภาค 2นะครับคนแรกที่ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็คือคุณคำนูนสิทธิสมาน คุณคำนูนบอกว่า ขอกราบเรียนท่านประธานด้วยความอึดอัดใช้คำว่าอึดอัดคับข้อง และเชื่อว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมากในวันนี้ตกอยู่ในสภาวะไม่ต่างจากผมหลังจากได้รับทราบและติดตามการชุมนุมทางการเมือง3ครั้งนั่นก็คือ3 สิงหา 9 สิงหาและก็10 สิงหาคม ไล่มาตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยประตูท่าแพเชียงใหม่และลานพญานาคที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ พร้อมกับบอกกันนะครับว่าและยิ่งอึดอัดคับข้องหนักยิ่งขึ้นเมื่อทราบว่าเบื้องต้นได้มีการประกาศชุมนุมครั้งที่4ในวันที่12 สิงหาคม ก็อย่างที่ทราบนะฮะว่าวันที่12 สิงหาคมเป็นวันอะไรที่สวนลุมพินี เฉพาะการชุมนุมเมื่อวันที่10 สิงหาคมก็เป็นการชุมนุมที่มีเนื้อหารุนแรงที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในชีวิตมีข้อเรียกร้องที่แทบไม่เคยมีคนไทยคนไหนเรียกร้องในการชุมนุมในที่สาธารณะมาก่อนมันเลยเถิดเกินการขับไล่รัฐบาลมันเลยเถิดเกินการเรียกร้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และมันชวนให้คิดว่าการไม่ยอมรับเพียงการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยขอให้ยกร่างใหม่ทั้งฉบับสถานเดียวนั้นเป้าหมายสูงสุดคืออะไรสรุปก็คือมันเลยเถิดขอบเขตของการต่อสู้ทางการเมืองปกติไปไกลนอกจากนั้นยังเป็นการชุมนุมที่มีรูปแบบบางช่วงบางตอนนำประเพณีปฏิบัติที่สืบทอดมาอย่างยาวนานด้วยความเคารพศรัทธาสูงสุดของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศมาล้อเลียนและยังเป็นการร่วมกระทำการของผู้ต้องหา2คนที่เพิ่งได้รับการประกันตัวออกมาอันมีลักษณะที่เข้าข่ายผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราว นอกจากนี้ยังมีการไลฟ์สดมาจากต่างประเทศของผู้หลบหนีคดีท่านหนึ่งที่เป็นฮีโร่ของเยาวชนจำนวนหนึ่งผู้หลบหนีคดีท่านนี้เคยกล่าวไว้ในอดีตทำนองว่าประเทศนี้ต้องลงเอยด้วยความรุนแรงและสงครามกลางเมืองนะครับคุณคำนูนก็เลยบอกกันนะครับว่าหวั่นว่านะครับและใช้คำว่าเป็นความสุ่มเสี่ยงว่าการจุดชนวนความรุนแรงอาจจะเกิดขึ้นในสังคมไทยอีกครั้งหนึ่งและก็จะไปซ้ำรอยเหตุการณ์ 6 ตุลาคมปี 2519 อันเป็นการสร้างบาดแผล ที่ลึกและก็ส่งต่อไปยังรุ่นสู่รุ่นหลานต่อไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่กำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจโลกที่มีความรุนแรงระดับ100 ปีจะเกิดขึ้นสักครั้งอยู่ในขณะนี้จะยิ่งซ้ำเติมให้ประเทศจมดิ่งสู่หุบเหวแห่งหายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณคำนูนก็บอกว่าการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเท่านั้นไม่พอต้องดำเนินการมาตรการทางการเมืองควบคู่กันไปด้วยรัฐสภาควรจะเป็นเวทีหาทางออกให้บ้านเมืองก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ที่อาจจะเรียกได้ว่า6 ตุลาภาค 2 ขึ้นมาในเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าขอให้เปิดอภิปรายทั่วไปในรัฐสภาตามมาตรา 165 ก็จะเป็นทางเลือกที่ต้องเกิดขึ้นดังเช่นที่เคยเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์รุนแรงเมื่อปี 52 53 แล้วไฉนต้องรอให้ถึงวันนั้น โอ้โหคุณผู้ชมครับ อันนี้คือสองฝั่งนะคือให้เห็นสองฝั่งก่อนคุณผู้ชมผมก็ไม่ต้องบอกนะฮะว่าคุณคำนูนกับคุณปิยบุตรเนี่ยแต่ละคนอยู่ฝั่งไหนแต่สิ่งที่เราต้องไม่ลืมนะก็คือคนไทยเหมือนกันนะครับ คุณปิยบุตรบอกแก้รัฐธรรมนูญสิ แก้รัฐธรรมนูญ3ฉบับจบแน่ คุณคำนูนบอกว่า เปิดอภิปรายทั่วไปมาตรา 165 ให้สองสภามาอภิปรายร่วมกันเลย แล้วก็อาจจะเชิญตัวแทนของนิสิตนักศึกษาเข้ามาด้วย นายกรัฐมนตรีบอกว่ากลางเดือนนี้พยายามจะเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นเนี่ย แล้วเชิญนักศึกษามาคุยด้วยแต่ผมไม่แน่ใจว่านายกรัฐมนตรีดูข่าวหรือเปล่านะครับเพราะกลุ่มเยาวชนปลดแอกหรือว่าประชาชนปลดแอกเขาบอกว่าเขาไม่คุยนะครับ เขาไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการของนายกรัฐมนตรีคือตอนนี้มันตึงมาก และทุกฝ่ายก็มีข้อเสนอที่แตกต่างกันออกไป นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เมื่อคืน10 ข้อเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เปิดหน้าออกมาแล้ว เยาวชนปลดแอก3+2 ปิยบุตรมีแก้รัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยมีตั้งสสร คุณคำนูนบอกว่าขอเปิดอภิปรายทั่วไปก่อนคือตอนนี้มันต้องอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ถ้าดูตามนี้แต่มันจะอย่างไหนเท่านั้นเองเพราะมันมีข้อเสนอเต็มไปหมดนะฮะตอนนี้เนี่ยถ้าเอาทุกฝ่ายมานั่งอยู่บนโต๊ะเนี่ยก็เต็มไปหมดแล้วครับข้อเสนอเนี่ยนะครับ เพราะนั้นรัฐบาลต้องสักอย่าง จะอยู่แบบเดิมคงลำบาก จะอยู่แบบเดิมคงลำบาก สถานการณ์มันมาไกลขนาดนี้มันก็ต้องอะไรสักอย่าง
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ